อาหารการกินในวันนี้ของขวัญนะจะไม่ได้พูดถึงอาหารคาวแต่จะพูดถึงอาหารหวานเชื่อได้ว่าผู้หญิงหลายๆคนนะร้อยทั้งร้อยชอบกินขนมหวานมากๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ขวัญนะคะ วันนี้คลิปของเราจะมาพูดกันในเรื่องของอาหารการกินใช่ไหม อาหารการกินในวันนี้ของขวัญนะจะไม่ได้พูดถึงอาหารคาวแต่จะพูดถึงอาหารหวาน เพราะฉันเชื่อได้ว่าผู้หญิงหลายๆคนนะร้อยทั้งร้อยชอบกินขนมหวานมากๆ แต่พอกินไปแล้วเกิดยังไง กินไปแล้วรู้สึกว่ารู้สึกผิดจังเลยอะทำไมมันกินเข้าไปได้ยังไงวะอ้วนวะไม่อยากกินแล้วอันนั้นก็ไม่อยากกินนี่ก็ไม่อยากกินแล้ว รู้สึกท้อแท้กับการที่กินเข้าไป วันนี้นะคะขวัญก็เลยรวบรวมขนมคลีนที่ขวัญทานในช่วงนี้ที่ชอบจริงๆเนาะมาบอกต่อทุกคนกันเพราะเอาจริงๆถ้าเราเข้าไปในร้านคลีนอะเราจะเห็นเลยว่าอาหารมันเยอะมากๆมันเยอะจนแบบกินอะไรดีวะซื้อไปอร่อยไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยขวัญก็เลยยกเอาสิ่งที่ขวัญนะซื้อประจำประจำนะคะมาบอกต่อทุกๆคนกันแล้วก็แอบบอกแซมๆเทคนิคนิดๆหน่อยๆแล้วกันว่ากินขนมยังไงให้แบบไม่รู้สึกผิดมากนะคะก็คือการกินขนมคลีนนั่นเองอาจจะมีอะไรบ้างนั้นนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สำหรับขนมที่ขวัญนำมาวันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ปีนี้ซื้อกินตลอดไม่ว่าจะผ่านมานี่ขึ้นเดือนอะไรแล้วเดือนกุมภาใช่ปะก็เป็นการลากยาวตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่พีตลอดสั่งตลอดนะคะแบรนด์แรกเลยที่ยังอยู่ในใจเราตลอดเวลาก็คือจะเป็น Lean at Jan ค่ะตัวนี้ซึ่ง Lean at Jan เนี่ยขวัญจะบอกว่าจันจ๋าตระกูลต่างๆเป็นสิ่งที่ขวัญชอบมากจันจ๋าฟักทองจันจ๋าไส้เผือกจันจ๋า งาดำถั่วทองงาดำอะไรอย่างเงี้ยคือชอบอยู่แล้วนะคะแล้วก็จันจ๋า dip มะปื๊ดจันจ๋า dip สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงหลังๆอะขวัญก็จะไม่ได้ค่อยได้กินพวกจันจ๋าแล้วเพราะจะเป็นกินไปพวกแบบ ไปเน้นชอบกินคุกกี้มากกว่าช่วงนี้ก็เลยจะกิน soft cookie ของเขาซึ่งมันก็อร่อยไปอีกแบบนึงแต่ถ้าใครที่แบบชอบ texture ที่ความเป็นคุกกี้แข็งๆที่ไม่ใช่ soft อะขวัญแนะนำว่าแบรนด์นี้นี่เลยค่ะ Healthy Heaven Egg มันเป็นคุกกี้แบบแข็งที่อร่อยมากๆด้านในเนี่ยบีออกมานะเป็นไส้แบบ ไส้เน้นๆนะทุกคนไส้แบบสมมติว่าขวัญชอบปกติแล้วขวัญจะชอบกินไส้ฟักทองบีออกมาแล้วเป็นฟักทองแบบฟักทองอ่ะคือเป็นอะไรที่แบบดีมากๆแต่อันนี้ที่ขวัญอะซื้อมาจะเป็นไส้เผือกงารวมใครชอบกินเผือกนะคะจะบอกเลยว่าเผือกเน้นๆแน่นๆนะคะ ต่อมานะคะก็ยังเป็น Healthy Heaven Egg อยู่เหมือนกันนะคะสำหรับ Low Carb คุกกี้ไข่เค็มจริงๆรสเนี้ยมันมีหลายรสชาติมากๆมีทั้งแบบซุปเผ็ด ไส้ dark ไส้หม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมีเยอะมากๆแต่ที่ขวัญชอบจะเป็นไข่เค็มเพราะขวัญรู้สึกว่ามันนัวๆดีมันอร่อยดีนะคะตัวนี้ก็จะกินคล้ายๆรสชาติเหมือนขนมผิงอ่ะใครที่ชอบกินขนมผิงก้อนๆสมัยเด็กที่ละลายในลิ้นน่ะตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ปั้นขิบนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ขวัญจะชอบกินมากๆ คือถ้าเดินตามพวกงานทั่วๆไปแล้วเวลาเจอก็จะแอบซื้อมา แต่ว่าเวลากินไปบางทีก็จะรู้สึกผิดเหมือนกัน เพราะเขาก็เป็นของทอดที่แคลอรี่ค่อนข้างสูง แต่สิ่งนี้นะคะแคลอรี่ทำออกมาเป็นปั้นขิบไส้ปลาซึ่งเป็นการทอดที่ไม่อมน้ำมันเลย แล้วก็ใช้น้ำมันที่ดีในการทอดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรากินเข้าไปมันก็จะไม่ได้สะสมมากมายนะ แล้วเวลากินเนี่ยทุกคนลองได้เลย ไปซื้อมาลองได้เลย หยิบมาปุ๊บเนี่ยไม่ติดมือเลยน้ำมันนะไม่มีติดมือเลย แล้วในกล่องของเขาเองด้วยซ้ำก็แทบจะไม่มีน้ำมันเลยอะคือเขาได้แห้งมากๆ ใครที่ชอบกินกะหรี่ปั๊บปั้นขิบอยู่แล้ว บอกเลยว่าตอบโจทย์ แต่ขวัญแอบแบบเสียดายตรงที่เขาอะมีแค่ไส้ปลาอย่างเดียว บางทีแบบมันจะมีไส้สับปะรดบางทีก็น่ากินเนาะไส้สับปะรดก็น่าอร่อยนี่แหละอะไรแบบเนี้ยถ้ามีเพิ่มก็น่าจะแบบโอเคแต่จริงๆไส้ปลาก็ ใช้ได้อะคล้ายๆเรากินแบบ เหมือนของจริงเลยอะเหมือนไส้ปลาปกติทั่วไปเลยนะคะตัวนี้ แล้วก็ลีดแอดจันนะคะ ช่วงนี้ก็คือยังกินอยู่เหมือนเดิมอย่างที่เคยแบบรู้ๆกันแล้วขวัญทานอะไรบ้างเนาะแต่เพิ่มเติมคือตอนนี้พี่นาก็ทำขนมเค้กไข่ขึ้นมา ซึ่งขวัญไปอ่านของเขาแล้วขวัญสนใจมากๆเลย pre-order เลยนะคะที่ร้านกินดีอยู่ดี ตรงเซ็นทรัลบางนาเนาะใครที่แบบอยากทานขนมคลีนแล้วแบบบางทีไปถึงร้านไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้แบบเสียหายแบบ ไม่ได้กินน่ะก็คือ pre ไปได้เลยนะคะ ที่ร้านไป pre กับพี่เมย์ pre กับ LINE แอดได้เลย แล้วก็เขาจะส่งแบบเป๊ะๆตามวันของมาแล้วก็ค่อยจ่ายเงินแล้วเขาก็แบบ ชัดเจนอะทุกคนคือได้ครบทุกครั้งนะคะ อันนี้จะเป็นเค้กไข่เผือกที่ขวัญซื้อมากับเค้กใบเตยมะพร้าวไส้ของเขาด้านในเนี่ยนะมันจะแบบ นุ่มๆฟูๆแล้วตัวเค้กของเขาคือใช้ carb ที่ดี น้ำตาลที่ดี แล้วก็เป็นส่วนผสมของไข่ขาว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโปรตีนจะเยอะมากๆ สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่แบบชอบมากๆ เพราะว่าเราได้กินเข้าไปแล้วเราได้เสริมสร้างโปรตีนเข้าไปด้วย ได้กินอาหารที่อร่อย ได้กินขนมที่อร่อย แถมยังมีประโยชน์ต่อร่างกาย เป็นใครใครจะไม่กินถูกปะ คือเนี่ยเห็นป่ะแค่เราเลือกกินอะจริงๆแล้วขนมหวานทุกวันนี้ที่เรากินอยู่อะมันผิดตรงที่น้ำตาลพวกเนยพวกอะไรอย่างนี้เฉยๆแต่ถามว่าขวัญไม่กินเลยไหมก็ไม่ใช่ว่าไม่กินเลย ถ้ามีโอกาสต้องไปนั่งกินบนโต๊ะกับเพื่อนก็อาจจะมีจิ้มบ้างนิดหน่อยๆไม่ได้กินขนาดแบบคนเดียวสามเหลี่ยมนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แค่ขนาดนั้นนะคะ อะไรที่แบบว่าว้าวมากๆชาตินี้เกิดมาเราต้องกินอะไรอย่างเงี้ยขวัญก็จะกินนะไม่ใช่ว่าแบบว่าโอ้ปิดกั้นตัวเองแอบไม่เอาไม่กินไม่เอาไม่กินอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เนาะแต่ว่าไม่ได้กินบ่อย แต่อย่างที่บอกว่าขวัญเป็นสายขนมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขนมที่ขวัญจะเลือกกินส่วนใหญ่เลยอะหลังจากทานข้าวแล้วก็จะเป็นสิ่งพวกนี้นะคะ เป็นแบรนด์พวกนี้ที่ขวัญซื้อมากินจริง ๆ เลยนะคะทุกคนค่ะอ๋อแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างลืมไปได้ยังไงสิ่งนี้เป็นขนมที่อร่อยที่สุดในโลกไปเลยเพราะว่าเป็นขนมที่แม่ขวัญทำนะคะสำหรับขนมครกสิงคโปร์ก็จะมีรสชาติตามที่ขวัญเคยรีวิวไปเลยค่ะยังที่ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะก็สามารถดูได้ขวัญจะทิ้งแบบด้านบนตรงนี้นะแล้วก็กดเข้าไปดูได้เลย ก็จะมีทำเป็นรอบๆเดือนละ2ครั้งนะคะมีไส้ฟักทองไส้มันม่วงเผือกใบเตยแล้วก็ กล้วย นะคะใครชอบรสชาติไหนก็คือ pre-order ได้ add ไลน์ add มาได้เลยนะคะขวัญก็เป็นคนตอบไลน์เองเลยเนี่ยแหละแพ็คส่งเองแม่ทำเองพ่อแพ็คกันก็คือกลายเป็นธุรกิจครอบครัวไปเลยทันทีมันเกิดจากการที่ขวัญเป็นคนที่ชอบกินขนมครกสิงคโปร์ที่สยามมากๆเวลาเราเรียนพิเศษตอนเด็กอะนึกออกไหมแต่มันจะมีรสชาติที่หวานมากๆและไอ้ตัวหวานตัวนี้แหละมันทำให้เราเกิดพุงล่างมันทำให้เราเกิดไขมันสะสมทำให้เราอ้วนนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วขวัญก็เลยคุยกับแม่นะคะให้แม่ทำการปรับสูตรใหม่ให้มีไส้ด้านในด้วยเพราะว่าคนที่สั่งขวัญไปแต่ละรอบอะจะเม้นกลับมาตลอดเวลาว่าแบบไส้เยอะมากๆธัญพืชเยอะมากๆก็คือขวัญเลือกสิ่งที่ดีลงไปนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นคาร์บธรรมชาติเองตัวน้ำตาลเองตัวนมก็เป็นนมอัลมอนด์นะคะก็คือเลือกใช้แต่สิ่งดีๆหมดเลยตัวถั่วก็เป็นถั่วที่ให้โปรตีนค่อนข้างสูงนะจ๊ะก็คือเป็นสิ่งที่ขวัญทานอะเพื่อให้ได้พลังงานได้แป้งที่ดีแล้วก็ไปออกกำลังกายนะคะก็นี่ก็เป็นขนมที่ขวัญน่ะทานตอนนี้เนาะก็เลือกมาให้แล้วเพราะว่าขวัญเชื่อได้เลยว่าคนที่เดินเข้าไปในร้านพวกนี้จะมี หมุนซ้ายหมุนขวาว่าฉันจะกินอะไรดีอ่ะบางทีเป็นมือใหม่อ่ะเข้าไปแล้วแบบหูซื้อไปแล้วไปเจอ first impression ที่แบบไม่อร่อยอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าปิดกั้นตัวเองไปเลยกับการกินขนมคลีนหรือกินอาหารคลีนในครั้งนั้นเพราะฉะนั้นแล้วขวัญก็คิดว่าคลิปนี้นะคะน่าจะเป็นไกด์ในการเข้าไปในร้านพวกนี้แล้วก็ซื้ออาหารกลับมาทานซื้อขนมกลับมาทานได้อย่างมีความสุขแล้วก็อร่อยมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะสุขภาพดีอยู่ไม่ไกลนะคะทุกคนค่ะแล้วก็การลดน้ำหนักการดูแลตัวเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยแค่เลือกทานแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกินของที่แพงด้วยนะคะง่ายๆเลยเนาะก็อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆแล้วกันมาแนะนำขนมฉบับอัปเดตไม่ได้มีหลายยี่ห้อเลยเห็นปะเราไม่กินหวานนะคะแต่ว่าเราเลือกแล้วว่าอันนี้คือสิ่งที่อร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพของเราด้วยเนาะให้อ้วนน้อยอร่อยหนักอะไรประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าจะบอกว่าไม่อ้วนเลยก็คงไม่ได้เป็นขนมที่มีสุขภาพที่ดีกินแล้วมีสุขภาพที่ดีแต่ถ้าบริโภคเกินก็อ้วนได้เหมือนกันเนาะต้องพูดแบบนี้นะคะจะได้แบบเข้าใจตรงกันหมดนะคะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะครั้งหน้าอยากได้อาหารอะไรอยากให้พาไปกินบุฟเฟ่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเม้นบอกกันได้นะคะเดี๋ยวจะพาไปนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ